สวัสดีครับสองทุ่มสามสิบเอ็ดนาทีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวค่ำ Nightly News สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาวันนี้อยู่ด้วยกันประจำคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มกราคมนะครับคุณผู้ชมยังจำรถกระบะแต่งซิ่งที่ไปดริฟต์แถวแถวริมหาดบางแสนได้ไหมครับล่าสุดเนี่ยจับตัวได้แล้วนะครับกรณีวันนั้นเนี่ยที่เกือบจะชนผู้หญิงคนหนึ่งเจ้าตัวเนี่ยอ้างว่าไม่ได้ดริฟต์นะแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นแหละวิ่งตัดหน้ากระทันหันก็เลยเบรกครับ กรณีกล้องวงจรปิดหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีที่บันทึกภาพเหตุการณ์นี้นะครับนี่ดริฟต์หมุนมาแบบนี้นะครับเป็นกระบะสีน้ำเงินแต่งซิ่ง ที่ดริฟต์แถวแถวริมถนนหาดแหลมแท่นเกือบจะชนหญิงสาวที่เขาข้ามถนนล่าสุดตำรวจสภ.แสนสุขติดตามจับกุมรถกระบะสีน้ำเงินได้แล้วพร้อมกับคนขับเป็นชายอายุ ห้าสิบสี่ ปีส่วนคนที่นั่งท้ายรถทั้งหมดเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์ที่ไปเที่ยวหาดบางแสนนะครับด้านคนขับอ้างว่าตัวเองไม่ได้ตั้งใจที่จะดริฟต์รถแต่เห็นว่ามีผู้หญิงวิ่งตัดหน้าก็เลยเบรกกระทันหันจนทำให้รถดริฟต์แบบในคลิป ทางสภ.แสนสุขก็ยึดรถกระบะส่งฟ้องศาลนะครับแจ้งข้อหาขับรถประมาทหวาดเสียวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ แต่เหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับที่งานกาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ประตูของชิงช้าสวรรค์ร่วงลงมาโดนคนที่เดินอยู่ด้านล่างครับ นายณัฐพลกลอยอ่อนอายุ สามสิบแปด ปีเจ้าของเครื่องเล่นสวนสนุกออกมาพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับว่าปกติพนักงานจะล็อกประตูทุกครั้งก่อนจะปล่อยขึ้นไปอุบัติเหตุครั้งนี้คาดว่าคนที่ขึ้นชิงช้าสวรรค์อาจจะปลดกลอนออกระหว่างที่ชิงช้าหมุนไปทำให้ประตูเปิดแล้วไปขัดกับโครงเหล็กของชิงช้าสวรรค์ประตูหลุดลงมา หลังจากนี้จะกำชับให้ทีมงานดูแลความเรียบร้อยก่อนจะปล่อยชิงช้าสวรรค์เพื่อสร้างความปลอดภัยกับคนที่มาเล่นสวนสนุกทางนี้ก็ยินดีจะรับผิดชอบผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทุกอย่างนะครับตอนนี้อาการของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็ปลอดภัยแล้วด้วยครับ คุณผู้ชมท่านไหนที่ใช้รถไฟทางไกลทั้งสายเหนือสายอีสานสายใต้หลังจากนี้จะต้องไปขึ้นที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรหรือว่าสถานีกลางบางซื่อที่ยังไม่เปลี่ยนป้ายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ เริ่มแล้วอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับการย้ายรถไฟทางไกลไปให้บริการที่สถานีกรุงเทพอภิวัตรวันแรกก็มีคนไปใช้บริการกันคึกคักครับรถไฟขบวนรถดีเซลรางปรับอากาศเพื่อการท่องเที่ยวคิฮะต้นทางคือสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรปลายทางคือสถานีอยุธยาเป็นรถไฟเที่ยวปฐมฤกษ์นะครับย้ำคุณผู้ชมอีกทีนะครับสถานีกรุงเทพอภิวัตรจะกลายเป็นต้นทางและปลายทางของขบวนรถไฟทางไกลรวมถึงกลุ่มขบวนรถด่วนพิเศษรถด่วนรถเร็วทั้งสายเหนือสายอีสานและสายใต้จำนวน ห้าสิบสอง ขบวน จากเดิมที่เริ่มที่หัวลำโพงตอนนี้จะย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับมารับส่งที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แทนแต่ว่าขบวนรถธรรมดารถชานเมืองและขบวนรถนำเที่ยวหกสิบสองขบวนทุกสายยังคงให้บริการต้นทางและปลายทางที่สถานีกรุงเทพหรือว่าที่หัวลำโพงเช่นเดิมครับ เป็นข่าวใหญ่วันนี้นะครับเมื่อตำรวจไซเบอร์บุกไปค้นบ้านของ ซี อี โอ สาวเมพรีมายาที่มีการบอกว่าเอาเงินไปลงทุน หกพัน บาทแล้วภายใน สาม เดือนจะกลายเป็น สิบห้า ล้านล่าสุดเจ้าตัวเข้าไปมอบตัวแล้วยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะหลอกลวงใครครับ นางสาวพิษนรีหรือว่าเมพรีมายาพร้อมกับทนายเดินทางเข้าพบผู้บัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเพื่อเข้ามอบตัวตามหมายจับกรณีโพสต์ข้อความลงทุน หกพัน แล้วได้ผลตอบแทน สิบห้า ล้านจริงๆแล้วไม่ใช่คำชวนเชื่อหรือคำโฆษณาใดๆส่วนนี้ให้ถ้อยคำกับตำรวจไปแล้วและตัวธุรกิจก็ไม่ได้หลอกลวงหรือว่าชวนเชื่อประชาชนตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมาขอยืนยันว่าไม่มีใครร่วมสร้างเรื่องราวใดๆทุกอย่างเกิดจากมูลความจริง ย้ำว่าไม่มีธุรกิจที่ผิดกฎหมายนำเงินมาร่วมลงทุนแบบนี้ ในส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตเรื่องของผลกำไรก็อาจจะไม่ตรงตามข้อเท็จจริงแต่ในส่วนนี้ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนของกระบวนการตนพร้อมจะสู้คดี เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ส่วนข้อหาอื่นๆอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับว่าลงทุนแล้วได้กำไรตามคำโฆษณาจริงหรือไม่ ขณะที่แฟนหนุ่มของเมย์ไม่ได้ถูกออกหมายจับด้วยเพราะว่าไม่ใช่คนที่โพสต์ชักชวนให้ลงทุนครับ หนึ่งในการแก้ไขปัญหาที่ได้ผลดีทีเดียวกับการขายสลากเกินราคาก็คือการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านทางแอปเป๋าตังนะครับล่าสุดกองสลากบอกว่ามีแผนจะเพิ่มจำนวนกลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสลากทั้งหมดหรือว่า ห้าสิบ ล้านใบภายใน สาม ปีครับ นายลวรณแสงสนิทประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่าบอร์ดสลากวันนี้มีแผนที่จะเพิ่มจำนวนสลากดิจิทัลขายผ่านแอปเป๋าตังราคา แปดสิบ บาทให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดสลากที่พิมพ์ออกมาขายในปัจจุบัน หนึ่งร้อย ล้านใบ โดยปีที่ผ่านมามีสลากดิจิทัลขายผ่านแอปเป๋าตังแล้วกว่า สิบเจ็ด ล้านใบ ปีนี้จะเพิ่มเป็น สามสิบ ล้านใบ ปีหน้าเพิ่มเป็น สี่สิบ ล้านใบ และภายในปี หกแปด จะเพิ่มเป็น ห้าสิบ ล้านใบ ประเด็นการแก้ปัญหาสลากเกินราคาและแพลตฟอร์มออนไลน์จะมีการดำเนินการอย่างจริงจังในทุกฐานความผิดจากทุกกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยหารือ สิบ หน่วยงานไปเมื่อวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมาเพื่อวางกรอบแนวทางการบูรณาการทำงานร่วมกันยืนยันว่าจากนี้ไปจะเห็นการดำเนินคดีออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ สลับมาดูเรื่องการเมืองกันบ้างนะครับทางสมาชิกพรรคเสรีรวมไทยได้ยื่นกกต.ให้เอาผิดกับพรรครวมไทยสร้างชาติที่ขนคนจำนวนมากไปเปิดตัวบิ๊กตู่ครับ นายสมชัยศรีสุทธิยากรพร้อมด้วยนายวีระสมความคิดสมาชิกพรรคเสรีรวมไทยขอให้กกต.ตรวจสอบพรรครวมไทยสร้างชาติว่าได้ทำผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่กรณีวันเปิดตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเข้าร่วมเป็นสมาชิกพรรคมีการเอารถบัสขนคนไปฟังปราศัยมีการแจกเสื้อหมวกและธงกว่า สี่พัน ชุดรวมถึงนำศิลปินระดับประเทศมาร้องเพลงบนเวที นายวีระบอกว่าเรื่องนี้กกต.ต้องเร่งพิจารณาภายในหนึ่งเดือนหากไม่ดำเนินการจะฟ้องเอาผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วย ขณะที่อีกฝั่งนะครับนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติยืนยันว่าในวันเปิดตัวพลเอกประยุทธ์ทำตามกรอบกฎหมายทุกอย่าง ทางนี้พลเอกนัฏยังขู่จะฟ้องกลับนายสมชัยแล้วก็นายวีระด้วยฐานลักลอบเอาหมวกและเสื้อสมบัติของพรรครวมไทยสร้างชาติไป ด้านความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์ช่วงเย็นที่ผ่านมาไปเปิดงานตรุษจีนที่จังหวัดราชบุรีนะครับพลเอกประยุทธ์ก็ใส่เสื้อคอจีนสีทองเข้ากับบรรยากาศงานแบบนี้ครับ นี่มีการจิบชาแบบนี้นะครับก็มีคนในพื้นที่ออกมาต้อนรับกันเป็นจำนวนมากและการลงพื้นที่ครั้งนี้ก็มีว่าที่ผู้สมัครพรรครวมไทยสร้างชาติและสสพรรคพลังประชารัฐมาให้การต้อนรับด้วยครับ ไปดูข่าวดีๆที่ประเทศเพื่อนบ้านกันบ้างนะครับที่มาเลเซียประกาศแผนจะยกเว้นค่าบริการรถโดยสารสาธารณะให้กับผู้พิการนั่งฟรีทุกชนิดครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสตรีครอบครัวและการพัฒนาชุมชนของมาเลเซียแถลงแผนสนับสนุนกลุ่มผู้พิการของรัฐบาลเตรียมยกเว้นการเก็บค่าบริการรถโดยสารสาธารณะทุกชนิดต่อกลุ่มผู้พิการเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานกลุ่มนี้โดยได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงคมนาคมเป็นอย่างดี ความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นหลังพบว่าบริการรถโดยสารประจำทางและรถไฟในประเทศมีคนใช้บริการที่เป็นผู้พิการเฉลี่ยเดือนหนึ่ง สองหมื่นสามพัน ถึง สองหมื่นหกพัน คนซึ่งบางครั้งการจัดเก็บค่าโดยสารตามปกติเป็นอุปสรรคในการใช้บริการของกลุ่มคนเหล่านี้ครับ พักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้า Gossip Star บันเทิงมีประเด็นอะไรที่ร้อนแรงกันบ้างเดี๋ยวมาฟังกันกับคุณทิชาพัชรวรรณครับ
วันที่คุณจะ insight หนึ่งวันที่คุณจะเซอร์ไพรส์ หนึ่งวันที่จะเปลี่ยนวันธรรมดาให้เป็นวันพิเศษกับการตีซี้เซเลบริตี้คลุกวงในไขทุกความลับไปกับแมทธิวดีนในรายการ One Day with Matthew หนึ่งวันมันดีตีซี้คนดังทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปเริ่มตีซี้หนึ่งเมษายนแล้วหนึ่งวันของคุณจะเปลี่ยนไป
แถวหน้าเรื่องความสวย แถวหน้าเรื่องความแกร่ง
ออกกำลังกายอย่างนี้ สิบ นาทีก็ถึงแล้ว
แถวหน้าเรื่องการลงทุน
โลกยุคนี้เราไปถึงคริปโตเคอเรนซี
พบรายการทอล์กสร้างแรงบันดาลใจไปกับสามสาว ไปพบกับมุมมองใหม่ของความเป็น lady The Ladies ผู้หญิงแถวหน้า ทุกวันเสาร์ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
เจาะลึกแนว
สนับสนุนโดยดีน่าโทนิว น้ำเต้าหู้ออร์แกนิก
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันทิชาพัชรวรรณในช่วง Gossip Star บันเทิงนะคะ วันนี้มีข่าวบันเทิงอะไรที่น่าสนใจกันบ้างมาอัปเดตกันค่ะ ข่าวแรกของเรามาตามกันต่อนะคะสำหรับคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี ค่ะ ที่ล่าสุดทาง DSI นะคะ ก็เตรียมจะแจ้งความซาร่าคาซิงกินีฐานที่ช่วยเหลือนะคะ สามีอย่างแดรันยังเนี่ยหลบหนีคดีค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะทางสาวซาร่าคาซิงกินีได้เดินทางไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI เพื่อยื่นคำร้องขอปล่อยตัวสามีแดรันยังชั่วคราวค่ะ โดยเสนอยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสด ห้าแสน บาทนะคะ พร้อมขอติดกำไล อี เอ็ม เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ แต่ว่าทางศาลได้คัดค้านการประกันตัวค่ะล่าสุดทาง DSI ได้แถลงการคดีแชร์ Forex ทรี ดี นะคะ โดยในส่วนของสาวซาร่าคาซิงกินีจากการตรวจสอบก็ไม่พบว่ามีความเกี่ยวข้องกับคดีนี้ แต่เบื้องต้นค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็เตรียมจะแจ้งความฐานให้ความช่วยเหลือผู้ต้องหาหลบหนีคดี ในวันที่เจ้าหน้าที่บุกจับที่สนามบินภูเก็ตค่ะ ส่วนข่าวนี้นะคะแฟนๆก็ร่วมส่งกำลังใจให้กับนักร้องนักแสดงสาวมัดหมี่พิมพ์ดาวค่ะ หลังต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาลด่วนเลยเพราะว่าติดเชื้อแบคทีเรียค่ะ ทำเอาแฟนๆเป็นห่วงไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ เมื่อนักร้องนักแสดงสาวมัดหมี่พิมพ์ดาว ต้องแอดมิดเป็นการด่วน หลังจากที่ตรวจพบค่ะว่าติดเชื้อแบคทีเรีย โดยเธอก็ได้ออกมาอัปเดตอาการผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวนะคะ บอกว่าผลการวินิจฉัยจากคุณหมอพบว่ามัดหมี่ติดเชื้อแบคทีเรียทำให้ค่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยสูงถึง สองหมื่น นะคะ ซึ่งปกติเม็ดเลือดขาวจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น ค่ะ เนื่องจากค่าสูงมากทำให้ร่างกายอักเสบ คอและทอนซิลมีอาการแดงและเป็นหนอง รวมถึงเป็นไข้ด้วยนะคะ ทางนี้เธอก็ยังขอบคุณแฟนๆ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ แต่ว่าตอนนี้ยังต้องแอดมิดอยู่โรงพยาบาลนะคะ เพื่อดูอาการวันต่อวันเลยค่ะ มาต่อกันที่คุณพ่อลูกอ่อนอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์นะคะ ที่ได้มาออกอีเวนต์ค่ะ ก็เลยขอสัมภาษณ์หน่อยถามถึงการเลี้ยงลูกสาวน้องวิรินนะคะ ซึ่งคุณพ่อก็บอกเลยว่าเหนื่อยมาก แต่ก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อลูกอ่อนไปแล้วนะคะสำหรับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่บอกเลยว่าทุ่มเวลาเลี้ยงลูกสาวน้องวิรินวัยหนึ่งเดือนแบบสุดๆเลยค่ะเพราะที่ผ่านมาก็เรียกว่าไม่ออกงานโชว์ตัวให้เห็นเลยนะคะแต่ว่าล่าสุดมีโอกาสเจอตัวคุณพ่อสุดหล่อก็เลยจ่อไมค์ขอให้รีวิวการเป็นคุณพ่อลูกอ่อนสักหน่อยค่ะซึ่งหนุ่มเวียก็บอกทันทีเลยนะคะว่าเหนื่อยสุดๆแต่สนุกแล้วก็มีความสุขมากที่ได้เห็นพัฒนาการของลูกค่ะส่วนภรรยาคนสวยอย่างวิกกี้ตอนนี้โชคดีนะคะที่ไม่ได้มีภาวะอารมณ์สวิงหลังคลอดค่ะ
ตอนแรกเราก็คิดว่าแบบเฮ้ยมันคงไม่เท่าไหร่แต่จริงๆมันก็เหนื่อยมากนะครับเพราะว่าเราก็แบบมือใหม่มากกันทั้งคู่เลยดึงพลังชีวิตพ่อแม่ไปเยอะมาก แต่ว่ามันก็สนุกและมีความสุข มันได้เห็นพัฒนาการ เราจะรู้ว่าเขาแบบเป็นยังไง เขาจะเริ่มแบบมีความคิดเริ่มฉลาดเริ่มอะไรเราก็จะแบบเห็นเขาตลอดอะไรเงี้ยก็สนุกนะช่วยกันเลี้ยงสองคนเลยไม่มีใครช่วยเลย ผมก็เป็นลูกมือคอยช่วยทุกอย่างแหละเพราะมันต้องสลับเนาะเออผมเชื่อแล้วที่คนที่ทุกคนบอกว่าถ้าเลี้ยงเองได้นะ มันเป็นช่วงเวลาที่ต้องจดจำจำ moment นี้ไว้เยอะๆเพราะมันมันมีแค่ครั้งนี้แหละแล้วเดี๋ยวพอเขาโตขึ้นก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
ข่าวนี้มาต่อกันที่คู่จิ้นสุดฮอตนะคะอย่างฟิล์มแล้วก็แจมค่ะที่ออกมาโต้ข่าวเมาส์ด่วนเลยนะคะหลังมีคนมาว่าสร้างภาพเพราะว่ากลัวเรตติ้งตกค่ะ แรงแบบฉุดไม่อยู่จริงๆนะคะสำหรับคู่จิ้นฟิล์มธนภัทรและแจมรัชตะที่บอกเลยว่าฮอตกันข้ามปีเลยทีเดียวค่ะแถมออกงานโชว์ตัวเมื่อไหร่แฟนๆแห่ไปให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามแถมล่าสุดนะคะก็เปย์หนักถึงขั้นซื้อดวงดาวมอบให้กับทั้งคู่เลยทีเดียวแต่ก็ไม่วายค่ะมีเรื่องกวนใจหลังมีข่าวเมาส์นะคะว่าสร้างภาพเรียกกระแส ต้องคอยสวีทหวานเพราะกลัวเรตติ้งตกซึ่งฟิล์มแล้วก็แจมก็ควงคู่ออกมาแก้ข่าวเลยนะคะบอกว่าไม่ใช่คู่ตนแน่นอนแล้วก็มองว่าถ้าเรตติ้งตกก็คือสัจธรรมของโลกค่ะตอนนี้เลยขอมุ่งหน้าลุยงานดีกว่าค่ะ
ก็เราเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกอยู่อยู่แล้วก็ไม่มีอะไร
ใช่ครับคือ คือถ้ากลัวจะเรตติ้งตกถ้าวันหนึ่งมันตกมันก็ตกอะพี่วันหนึ่งมันก็มีเราก็เก่าเขาก็มีขึ้นลูกใหม่มาอีกมันมันเป็นวัฏจักรของ ของโลกของวงของวงการนี้
อืม อะไรไปสร้างกระแสให้ผู้ใหญ่มาสงสารไม่ใช่ครับพวกผมอยากเก็บ moment ความทรงจำมากกว่าแบบเราเจอกันอย่างเงี้ยเจอกันเจอกันเราเก็บมุมมองตรงนั้นดีกว่า เรารู้จักกันมาตั้งแต่ตอนเข้าผมเข้าวงการแรกๆผมรักพี่เขายังไงผมก็รักอย่างนั้นเรา support กันตลอดอยู่แล้วพี่ผมไม่รู้จะมา fake ทำไมแล้วไม่รู้ว่าจะมาจับตรงนี้ให้จิ้นอะไรยังไงเราเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ปิดท้ายวันนี้นะคะเอาใจคนรักรถกันหน่อยดีกว่าค่ะเรามีตัวช่วยดีๆที่จะ ช่วยถนอมเบาะรถของคุณนะคะให้ใช้ได้แบบนานๆเลยแล้วก็สามารถปรับลุคภายในให้ดูดีขึ้นด้วยจะเป็นอะไรไปชมกันเลยค่ะ
ผู้ชมครับวันนี้เรามีตัวช่วยดีๆนะครับที่จะมาช่วยเปลี่ยนลุคเบาะรถยนต์เดิมๆของคุณนั้นให้ดูดีมากยิ่งขึ้นครับและที่สำคัญช่วยถนอมเบาะรถของคุณด้วยกับชุดหุ้มเบาะรถยนต์คอสโมครับเขาบอกว่าป้องกันรอยขีดข่วนเดี๋ยวผมจะใช้กุญแจแบบนี้ฮะไม่มีรอยเลยใช่ไหมครับผมหรือจะเป็นของหนักๆแบบ นี้ครับผมไม่เป็นรอยเหมือนกันครับ สามารถติดตั้งง่ายๆ ด้วยตัวคุณเองนะครับ มีคุณเลือกถึง สาม สี สาม สไตล์ด้วยกัน ทั้งสีดำนะครับ ตัดด้วยขอบเส้นสีแดงครับ สไตล์แบบสปอร์ต หรือจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ตัดด้วยขอบเส้นสีขาว ดูด้วยความแบบรู้สึกเท่และก็คลาสสิก และยังมีสีครีมครับ ตัดด้วยขอบเส้นสีน้ำตาลครับ ดูหรูหราพิเศษสุดๆ เราแถมฟรีครับกับหมอนรองคอ สอง ใบ และหมอนรองหลังอีก สอง ใบด้วยกันครับ และก็เป็นสีเดียวกับเบาะที่คุณซื้อไปแน่นอน รวมมูลค่าทั้งหมดแล้ว สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับ แต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น รีบโทรมาด่วนครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก หก
แค่เปลี่ยนที่หุ้มเบาะก็เหมือนเปลี่ยนภายในทั้งหมดใหม่เลยนะคะ แถมโปรโมชั่นดีมากๆ ยังไงรีบโทรกันได้เลยนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่ดิฉันนำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ คุณพบเอก
ครับขอบคุณนะครับคุณนิชาครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับช่องทางออนไลน์ด้านล่างรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญครับทั้งหมดนี้คือข่าวค่ำ Nightly News สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงผมแบงค์พบเอกครับ
และดิฉันทิชาพัชรวรรณค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ